ยาโฮ สวัสดีค่ะ Verdelite นะคะ วันนี้มาพบกับแปล Arknights ในอีเวนต์ Darknights Memoir บันทึกของค่ำคืนอันมืดมิด เรื่องราวของ W หลายๆคนน่าจะรอคอยกาชา W จังนะ คิดว่าน่าจะอีกสักพัก น่าจะมีเวลาเก็บทรัพยากรนะ โอเค มาดูเนื้อเรื่องกันดีกว่า จะเป็นตอนที่1 part แรกนะคะ ฉันเอง ฉันมาถึงเป้าหมายแล้ว มีสัญญาณจากพวกพ้อง เห็นชัดเลย สักพักแล้วเนี่ย ตั้งแต่การต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับทหารรับจ้างกลุ่มอื่นน่ะ เราสูญเสียไปเยอะเลย แต่พวกนั้นน่ะ ซ่อนทรัพยากรเอาไว้ในบังเกอร์ใต้ดิน เราจะกลับมือเปล่าไม่ได้ ใช่ หน่วย อะไรนะ หน่วยสอดแนมไปก่อนได้เลย เดี๋ยวฉันจะตามไป ได้ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตที่เราคาดไม่ถึงด้วย W ตายแล้ว อีเนส นายพูดอย่างกับว่าไปอยู่บนนรกมาเลย แต่นายก็ยังดูสบายดีนะ หรือนายพูดเพื่อให้ฉันรู้สึกสงสารงั้นเนี่ย เธอก็ดูไม่เหมือนเธอเลยเหมือนกันแหละที่ออกมาจากแคมป์เพื่อมารับพวกเราอ่ะ ใครทำให้เธอกลายเป็นพวกขี้กังวลเนี่ย ฉันไม่ได้ห่วงใครทั้งนั้นแหละ ไม่ต้องมาทำเป็นพูดเลย ถ้า W อ่ะไม่ได้คอยอยู่ข้างหลังเพื่อเปิดโอกาสให้พวกเราหนีแล้วก็ ไม่มีใครในพวกเรารอดมาได้แน่ๆ มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่อ่ะ 2 ชั่วโมงที่แล้ว ตอนที่การสื่อสารถูกตัดออก หน่วยของเราถูกจู่โจม เอ๊ะ ชื่อพี่คนนี้ โฮเดอเรอร์ ทำไมญี่ปุ่นเขาชื่อเฮโดรี่ล่ะ <laughs> อ่านไม่เหมือนกันเลยแม้แต่นิดเดียว อ่านตามนี้เนาะ โฮเดอเรอร์แล้วกันเนาะ W อะ ระเบิดซากปรักหักพัง ทำให้ พวกเรามีโอกาสที่จะหนี แล้วเขาอะก็สู้จนถึงที่สุดเลย น่าสงสารจริงๆ ใช่ ถ้าเขากลับมาที่แคมป์ได้อะนะ คนที่เขาฆ่าได้เนี่ยก็จะเหนือกว่าฉันแล้วล่ะ เขาคงจะกลายเป็นทหารรับจ้าง ตัวท็อปเลย ลืมมันซะเถอะ คุยเรื่องแบบนี้ตอนนี้ไปก็มีประโยชน์แล้ว อย่างน้อยเขาก็ได้พักแล้ว ในเมื่อเรารู้เส้นทางศัตรูแล้วเนี่ย เราจะพาเขากลับมาไหม เป็นไปไม่ได้ เราไม่ควรเปิดเผยเสี่ยงเปิดเผยตัวเองแบบนั้นนะ จะโดนจับเอา ทำไมเธอถึงอยากไปล่ะ เธอสองคนสนิทกันเหรอ ไม่เห็นมีใครบอกฉันเลย อีเนสะ เขามีของติดตัวเยอะน่ะ นั่นคือที่ฉันสนใจละ <laughs> โอ้อีเนซัง นึกว่าเป็นห่วง ไม่มีอะไรขนาดนั้นหรอกนะ คนอื่นมีของเยอะกว่านี้อีก ตอนที่สงครามจบ <coughs> ตอนที่สงครามจบลง เราจะได้กลับไป วันดีๆ เดิมๆที่เราเคยมี ถ้าเกิดว่ามันจะจบสิ้นสักวันนะนะ เรานั่งคุยกันไปเรื่อยๆก็ได้แหละนะ แต่ว่า เอ้ย เรามานั่งคุยเล่นกันทีหลังดีกว่า <laughs> อะไรของเราเนี่ย <laughs> เราต้องออกไปจากที่นี่ก่อนที่ตะวันจะตก ไม่งั้นเราจะโดนเป็นจุดสนใจได้ กลับไปที่แคมป์ รวมกลุ่มกับกองกำลังที่เหลือ นั่นเป็นคำสั่งเหรอ <laughs> แต่ว่าสองคนนี้ตกลงเขาสนิทหรือไม่สนิทกันเนี่ย Second Lieutenant Holderer เป็นแค่อันดับ2 อ๋อ เราสูญเสียการติดต่อกับหน่วยอื่นแล้วตอนนี้ ฉัน ก็จะเป็นผู้กำกับการเธอ แต่เราอยู่ในแรงเดียวกันนะ Verdel ควรจะแปลว่า ร้อยโท แต่เขาเป็นทหารรับจ้างกันไม่ใช่เหรอ พูดทับศัพท์ได้ไหมนะ เฮ้ย อีเนส กลับไปที่จุดนัดพบเถอะ หรือได้ติดต่อลูกค้า หรือได้ เจรจาต่อรองกันใหม่ มันเป็นแค่การแนะนำไม่ใช่คำสั่งโอเคไหม เธอคิดว่า เราจะต่อรองการตายของ W ได้ขนาดไหนกันล่ะ เยอะเลยล่ะ เขาอะเป็นทหารรับจ้างที่เก่งมากๆ ใครๆก็รู้ อย่างน้อยการตายของเขาก็จะไม่สูญเปล่า ในสุดท้ายแล้วถ้าเขาทิ้งอะไรไว้แล้ว มีบางคนมาที่3 นาฬิกาไม่ใช่พวกเรา คนเดียวออกมาเดี๋ยวนี้ ชาว ซาคาสเหรอ หนึ่งในพวกพื้นเมืองแถวนี้เหรอ ไม่เดี๋ยว เธอมีปืนของ W แล้วก็มีด ใครกันแน่ ไม่พูดเหรอ งั้นก็ตายซะเถอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เธอตามเรามานี่ นี่นายปล่อยให้ยายนั่นตามมาเหรอ จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ เดินช้าอะไรนักหรอกนะ เพียงแต่ว่ายายนั่นน่ะ สามารถที่จะใช้ทักษะของตัวเองเนี่ยตามเรามาได้ หลังจากที่ไปหยิบของ W มาได้อะ ดูเหมือนจะเป็นชาวซาคัสที่มีประสบการณ์เลย ฉันก็เลยคิดว่า อาจจะ มีวันไหน Verdel ไม่ผิดบ้างเนี่ย กี่รอบก็ผิดวันนั้น คัดแล้วก็เอาใหม่ ฉันต้องการให้มี คนนำทางพื้นถิ่น เมื่อเวลาจำเป็นอะนะ นี่นายบ้าไปแล้วเหรอ นั่นน่ะ น่าจะเป็นเหตุผลที่จะฆ่ายายนั่นตรงนี้มากกว่านะ ถ้านายอยากให้เราตายกันหมดอะ ทำเองเหอะ เธอยังไม่เนาหนา แล้วเธอเป็นนักฆ่าล่ะ บางทีอาจจะพาไปหากับดักก็ได้ นายจำไม่ได้แล้วเหรอว่าคนในคาสเตลต้องการหัวนายตั้งกี่คนกันฮึ เท่าไหร่กันล่ะ หนึ่งคนตรงหน้านายนี่ไง นายมีค่าหัวเยอะเลยนะ แต่ว่าตอนนี้ฉันยังอยากให้มันอยู่บนบ่าของนาย เพราะฉะนั้น อย่าหลงตัวเองนัก ฉัน <laughs> ขอบใจสำหรับ คำพูดของเธอนะ แต่ว่าก็ไม่อยากจะ พูดอะไรล้อเล่น ผู้หญิงคนนั้นน่ะ เสี่ยงชีวิตที่จะไปหยิบมีดกับปืนของ W มา แถมยังมีความกล้าที่จะเดินมาหาเราอีก อาร์สของเธอว่ายังไงล่ะ เป็นอันตรายหรือเปล่า มันไม่มีใครที่จิตปกติหรอกนะ ที่จะไปรับคนชาวซาคัสที่ไม่รู้จักเลยเนี่ยมาเข้าพวก ใช่ แต่นั่นน่ะ มันต่างกันระหว่างฉันกับเธอ ตอนที่ฉันกลับมาเนี่ย ฉันลองเปิด โอกาสให้เธอหลายรอบเลย แต่ว่า ก็ไม่เห็นทำอะไรเลย น่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไร น่าจะเป็นความจงใจที่ดีนะ ไม่เห็นด้วยเหรอ ก็ถ้าพูดถึงวิถีทางเก่าๆ เราอาจจะอยากให้โอกาสเธอนะ เวลาที่สงครามทำให้คนของเราน้อยลงไปขนาดเนี้ย ฉันก็อยากได้พวก ซาคาสมากขึ้น แบบว่าเอาที่ลึกลับแบบยายคนนี้แหละ แล้วฉันก็อยากจะเป็นคนเลือกด้วยตัวเองด้วย แต่ยายนั่นเป็นคนนอกนะ วิถีทางเราคงไม่ ช่างเถอะ ฉันไม่สน ฉันจะไปใน10นาทีแล้ว ฉันไม่สนว่าจะตามฉันมากันกี่คน แต่ถ้านายจะให้ฉันจัดการศพ สักกี่ศพนะ ฉันก็ไม่สนใจว่าของใครหรอก ทำให้มันเสร็จเร็วๆแล้วกัน เป็นคนที่ ใจร้อนจริงๆเลยนะ เอาล่ะ เธอตรงนั้นน่ะ ฟังนะ เธออะ กำลังถือของที่ระลึกถึงพรรคพวกของเราที่จากไปตรงนั้น วางลง แล้วเธอจะได้เดินออกมา ทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ เธอจะได้หาที่อื่นที่จะไปตายเอาได้ในดาบหน้าแล้วกัน หรือไม่ก็แบบ ได้ซื้อเวลาให้ตัวเองสักหน่อยนะ โอกาสสุดท้ายแล้วนะ โอกาสสุดท้ายเหรอ ฉันไม่คิดว่าฉันมีทางเลือกหรอกนะ ถ้าฉันในวินาทีที่ฉันหันหลังกลับนายก็คงชักดาบออกมาแล้วก็เสียบฉันแล้ว เพราะว่าตลอดเวลามาเนี่ย มืออีกมือนึงของนายอ่ะ อยู่ตรงฝักดาบตลอดเลย ดีนี่ เธออาจจะเคยเห็นพวกเรามาก่อน ไม่ก็เคยทำงานให้คนอื่นนะ แต่ว่าเรื่องพวกนั้นน่ะฉันไม่สน แต่เธอต้องเข้าใจใช่ไหมว่ามันหมายความว่ายังไงที่จะหยิบอาวุธของคนที่ตายจากไปแล้วขึ้นมาน่ะ แน่นอนสิ ถ้าอย่างนั้นเราเตรียมอพยพกันก่อน แล้วฉันจะคุยรายละเอียดทีหลัง เอาล่ะ ไปรวมกลุ่มกับหน่วย W ก็คือสืบต่อชื่อ W จาก W คนเก่าที่ตายแล้วนั่นเอง ซึ่งในนี้เขาเขียนว่า W คนเก่าเป็นผู้ชายด้วยนะคะ สงครามไม่มีจุดสิ้นสุด ดังนั้นการต่อสู้ของเราจึงไม่มีจุดสิ้นสุด มันราวกับว่าสงครามน่ะเป็นเครื่องมือที่เราใช้พึ่งพาเพื่อเอาตัวรอด ฉันเชื่อว่าอย่างนั้นนะ บางคน ยังมีที่ที่หลงเหลืออย่างอื่นไว้ในใจ แต่ว่าคนอื่นน่ะ ก็เริ่มชินชากับความจริงที่ว่านี้แล้ว ซึ่งพวกที่สองเนี่ยมีชีวิตรอดไอ้พวกแรกเนี่ยตาย ก็คือคนที่คิดว่าสงครามน่าจะยังจบลงเนี่ยมักจะตาย ส่วนคนที่ทำใจรับความจริงได้แล้วก็ยังมีชีวิตต่อ และคนบางคน คนจำนวนหนึ่งเกิดมาเพื่อรับบทบาทนี้ ช่างเป็นเรื่องน่าประหลาดใจที่น่าพึงพอใจจริงๆ ตอนที่ฉันเห็นเธอ ในซากปรักหักพังพวกนั้นฉันรู้อย่างแน่ชัดเลย เธอคนนั้น จะเป็นคนที่สุดยอดที่สุด ท่ามกลางนักรบแห่งซาคัส โอเค จบครึ่งแรกนะคะ เดี๋ยวมาต่อกันในครึ่งหลังของตอนที่1ใน part หน้านะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย